เลขเด็ดธูปแม่น้ำหนึ่งมาแล้ว แฟนหวยแห่ส่อง แห่จดกันแทบไม่ทัน ลุ้นทั้งเลขกรรชัยที่แม่น้ำหนึ่งเขียนให้ที่มีเลข 09 และเลข 13 เลขธูปแม่น้ำหนึ่งก็มาความหวังหมู่บ้าน โดยล่าสุดวันที่ 30 มิถุนายน 64 ช่วงค่ำประมาณ 2 ทุ่ม โดยเพจแม่น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งเน็ตไอดอลใบ้หวยชื่อดังในโลกโซเชียล ได้ไลฟ์สดจุดธูปปู่รัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 64 โดยเลขที่แม่น้ำหนึ่งจุดได้คือเลข 175 นักเสี่ยงดวงคอหวยตามซื้อด่วน พร้อมเฮง พร้อมปังไปด้วยกันเลย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ